เออนี่ ท่านรององคมนตรีภายในพระมหานครของเราทุกวันนี้ฉันกำลังกลุ้มใจหลายเรื่องที่เกิดขึ้นภายในบ้านเมือง ตั้งแต่วันนั้นเลยทั้งวันนี้ก็รู้อยู่ว่าองค์พระราชาจากไปไม่ได้ทราบข่าวพร้อมด้วยโอรสของเรา ผู้เป็นพี่ทศยันก็จากไปบอกว่าเล่าเรียนวิชาหาความรู้ใส่ตัวแต่ก็ไร้วี่แววที่กลับมาสู่ประเทศชาติ วันเวลาที่ผ่านไปปัญหามากมายที่มันเกิดขึ้นภายในบ้านเมืองของเรา จะเป็นภัยธรรมชาติปัญหาข้าวยากหมากแพงค่าแรงต่ำปัญหาโจรผู้ร้ายและปัญหายาเสพติดนะ ถ้าเรามาคิดดูแล้วประชาชนก็เดือดเนื้อร้อนใจทุกหย่อมย่า เพราะตำแหน่งหน้าที่การงานการบริหารบ้านเมืองมีเยอะผลประโยชน์มันเกิดขึ้นการเข่นฆ่ามันก็เกิดขึ้น ถ้าเรามาคิดดูแล้วการเมืองกลายเป็นเรื่องธุรกิจรัฐบาลเข้าไปสร้างความจนให้กับคนลำบาก ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเราจะต้องคิดและจะต้องแก้ กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะกระหม่อมคิดและแก้อยู่โดยตลอดเวลาสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นภายในบ้านเมืองของเรา มีการฉ้อราษฎร์บังหลวงฉ้อหลวงบังราชมีการโกงกินประชาชนเดือดเนื้อร้อนใจ ตั้งแต่วันนั้นจนทั้งวันนี้ถ้าเรามาคิดดูไม่ว่าบ้านเมืองใด จะเป็นภัยธรรมชาติปัญหาข้าวยากหมากแพงค่าแรงต่ำปัญหาโจรผู้ร้ายปัญหายาเสพติดใช่ ยาเสพติดบ้านเมืองเรามันเยอะเพราะกฎหมายมันไม่เด็ดขาด บันแต่กิ่งเด็ดแต่ยอดแต่ต้นไม่ถอนตุ้มเลย แล้วเรามาคิดดูว่าตอนนี้ประชาชนเดือดร้อน พม่าใช้ยุทธศาสตร์ใต้ดินมาฆ่าเด็กไทยเด็กคนไทยตายปีเท่าไร แปดร้อยล้านเม็ด สงครามดับชีวิตยาเสพติดมันดับอนาคต แต่มาคิดถึงลูกแล้วก็ปวดหัวเด็กทุกวันเนี่ย โอ้ยเรื่องงานเรื่องการไม่สนใจ พอได้กินน้ำท่อมก็ไปแล้วมันเขรถเครื่องวะ ทำแต่เรื่องอุบาท มึงคิดแล้วพวกกองถ่ายมาจากหาดใหญ่เขรถมาพอพ้นชุมพรถูกยิงกับนูยาง รถเกือบจะพลัดคู แล้วมันไปทำจะหมีแม่มอะไรมันน่ะ ใช่ดิใช่ เรื่องคนงามความดีมันไม่ทำเรื่องที่ประชาชนรับไม่ได้แล้วมันไปทำเฉย ต้องมารู้ว่าคนเราต้องการสิ่งดีสิ่งงามเนี่ย เนี่ยเมาน้ำท่อม แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้เรื่องปัญหาภัยธรรมชาติก็มันเกิดขึ้นเพราะนักพัฒนาบ้านเมืองทำในเรื่องที่ไม่ถูกต้องหมายความว่าไงทำร้ายโลกมนุษย์ไง เทน้ำเคยอยู่ไปถมไล่แม่น้ำมันอยู่ ทางน้ำไหลเอาต้อไปขวาง เทน้ำขึ้นไม่ถึงไปขุดไอ้น้ำมันไหลขึ้นไปถึง ธรรมชาติเราไปทำลายมันเนี่ยมันถึงเวลามาทำลายเรา แล้วก็บอกว่าไม่เกิน สามสิบปีกทมจะย้ายไปอยู่นครสวรรค์น่ะ กรุงเทพใช่ทำไมเพราะว่าน้ำท่วมครึ่งเมืองอ่ะ หมอแม่เคยเล่นหนังหลังไหมเรื่องวอเตอร์เวิลด์น่ะ Water หมายถึงอะไร Water หมายถึงน้ำ World แปลว่าโลก โลกน้ำไม่ใช่ลูกน้ำที่ปลากัดกินนะ น้ำแข็งขั้วโลกเหนือลายตัวถ้าเรามาคิดมาสิบปีที่แล้วอะขาวโพลนเหมือนทุ่งนาน้ำแข็งอะหมีเจ้าเล่นยิกวิ่งเปี้ยวกันโว้ แต่พอทุกวันนี้ไปดูสิ ก็ถ่ายทอดให้เราดูน้ำแข็งก้อนเต้าเต้าปลวกกันลอยตะคุมตะคุมตะคุมหมีเคมันเคแพ้นั่น มันรวมตัวกันไม่ได้แก โลกมันร้อนเพราะก๊าซเรือนกระจกทำลายชั้นบรรยากาศ ทำลายโลกมนุษย์ อ่าแล้ววันสิ้นโลกมันจะเกิดมันเป็นจริงตามคำทำนายของนอสตราดามุสอ่ะ นอสตราดามุสใช่ท่านบอกว่า ต่อไปโรคร้ายนานาชนิดจะเกิดขึ้นวงการแพทย์จะเรียนรู้ไม่ทัน สายพันธุ์ใหม่ตายกันร้อยกว่าศพ โอ้ยน่ากลัว เป็นหวัด ตายความจริงไข้หวัดหมูแต่เขามาเรียกสายพันธุ์ใหม่กลัวว่าพ่อค้าขายหมูไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งความจริงมันปรากฏแล้วสึนามิเกิดขึ้นสึนามินี่ภาษาญี่ปุ่น แปลเป็นไทยคลื่นยักษ์ตายจริงตามคำทำนายของนอสตราดามุสและยุคนี้มันมีปัญหามากมายปัญหาเรื่องอะไรวัยรุ่นก็ไม่เข้าใจคนแก่เด็กทุกวันก้าวร้าวกับคนแก่เพราะอะไรเพราะมันอยู่แต่กับวัตถุ ยุควัตถุนิยมเล่นแต่เกม โรงเรียนเลิกแล้วไม่มีธรรมชาติทุ่งนาไม่มีเด็กเล่นแล้ว เล่นเกมพอเล่นเกมมันชนะวันหนึ่งยี่สิบแต้มมันกลางคืนเที่ยงคืนไม่นอนพอชนะเย้วเย้วมันชนะตลอดพ่อแม่สอนนี่มันแพ้ไม่เป็นเด็กรุ่นใหม่ใช้ ไอ้เล่นเราเล่นได้แต่ว่าเราจะต้องคุมสติให้อยู่ ถ้าเราคุมสติไม่ได้เห็นไหมเมื่อวันก่อนเด็กนักเรียนไปฆ่าเขาตายอ่ะเอามา มีดปอกผลไม้ไปแทงโชเฟอร์แท็กซี่ตายตำรวจถามว่าไปฆ่าเขาทำไมมันบอกว่ามันเล่นเกมแล้วมันมืออยากจะเล่นของจริงมั่งน่ากลัวน่ากลัวมากเลยนะ โอ้แกเล่นถูกปีนเออพูดถูก แล้วเด็กทุกวันมันก้าวร้าวเพราะมันเล่นเกมนาคมาโยนี่ มันแพ้ไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยให้มันเหลืองเด็กอะนายมีลูกกี่คนมีลูกสามคนเนี่ย เฮ้ยตั้งชื่อผิดทีเดียวจนแค่ตาย แต่งงานแล้วยังมาขอตังค์พ่อมันจ่ายทุกวันคนหัวปีชื่อสมเพศ คนที่สองชื่อเวทนา คนที่สามอนาทร จน พาไปหาหลวงพ่อบอกว่าสมเพศแต่หลวงพ่อกินข้าวไม่ได้หลวงพ่อบอกว่าตั้งชื่อผิดนะลูกเปลี่ยนชื่อที่กินข้าวได้เปลี่ยนแล้วครับผมเปลี่ยนมาเรียกสมัครกินพุงอีทู่แล้วตอนนี้ พอเปลี่ยนชื่อกินข้าวได้มันแปลกนะ เออไม่ระบุนามสกุลนะไม่ผิดนะ ผมมีหมาควารังตัวนึงครับหมอแม่ชื่อไอ้ป๊อกกี้ไม่เห่าได้แต่กัดพอมาเรียกไอ้เป่าเกือบตาย มันแปลกเนี่ย มาแค่เขาปือแล้วกูเลยเลย ไม่ได้กลับบ้านเลยไม่ระบุนามสกุลนะ แล้วทุกวันนี้มันมีปัญหาหลายเรื่องจ่าก็มีปัญหาตอนนี้เรื่องอะไรไปเกี่ยวกับเดือนที่แล้วไปปล่อยนักโทษไม่บอกฉันคำเดียวตัดสินจำคุกเจ็ดปีขังได้สามวันปล่อยแล้วไปปล่อยเขาทำไมที่ผมปล่อยนักโทษผมตัดสินใจเองได้ เพราะนักโทษมันเข้ามาอยู่ในคุกครับไม่รู้มันได้กัญชามาจากไหนมาดูดกันควันหมองอะ ผมจับได้เพราะว่าเฮียเอ้ยมาอยู่ในคุกดูดกัญชาทำตัวไม่ดีผมไล่ออกไปแล้วครับ โอ้ยว่าปะ คนรูบาทขังไว้ทำผีอะไร ปวดหัวจะตายห่า เออเสด็จแม่เพคะว่าไงอย่าลูกจันตี ลูกคิดว่าเราจะนิ่งเฉยอีกต่อไปไม่ได้เสด็จพ่อก็ไม่ได้ทราบข่าวคราวน้องชายก็จากไปไม่ได้รู้ว่าอยู่ที่ไหนให้จ่าไปสืบดูที่ว่าทำไมพี่ชายไม่กลับมา เออไปให้ได้รู้ว่าคว้าชายทศพลอยู่ที่ไหนแกต้องกลับมาฮะก็ดีสินะแล้วถ้าใครทำลายราชาเสนพายัพไปหมดอำนาจได้ต่อไปให้ได้พูดไปประกาศข่าวนะ เออแล้วผู้นั้นก็จะได้ถ้าเป็นผู้ชายจะต้องแต่งงานกับลูกถ้าเป็นผู้หญิงจะได้แต่งงานกับธีรพลค่ะเอาตามนั้นเสด็จแม่เออจะ ไปสืบไปรู้ว่าตอนนี้ทศยันก็ไปอยู่ที่ไหนบอกว่าไปเล่าเรียนวิชาแต่ก็ไม่กลับพระเจ้าค่ะ ไปวันนี้ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้จ้ะ ตังไม่มีครับ แต่คืนมาเที่ยวสมาคมปักใต้โอ้ยมานั่งร้านเบียร์เด็กมันหลอกขาดแล้ว มีเท่าไหร่นี้มีสองบาทบาทหลวงกับอูบาทครับ เอาไปร้อยหนึ่งนะทานข้าวไปแก้วค่ะ บุหรี่ก็ต้องดูด เอาไปอีกหนึ่งร้อยสิไปแก้วค่ะเซเว่นเงี้ย เอาใบร้อยสองใบปนเป้าเดียวกันไม่รู้ร้อยไหนซื้อบุหรี่โอ้ชักจะมั่วแล้วกู <laughs> แล้วไม่ลมได้เป็นจ้ามาปลื้อ เวรกรรม